สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องบ้านนอกออนชอนสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดี FC ทุกสุข ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง วันนี้ฮัสบาถึงพูดถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งครับคลิปนี้พูดถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ เป็นอย่างที่พูดถึงครับ หลังจากน้อง อุ๋งอิ๋งหรืออีหลาอุ๋งอิ๋งเข้าไปทั่ว คอนเสิร์ตญี่ปุ่นต่างไปทั่วคอนเสิร์ตแล้วก็ไปเที่ยวนั่นพี่น้อง3-4งานที่ผ่านมา FC แฟนคลับไทยญี่ปุ่นให้การต้อนรับอย่างล้นหลามพี่น้อง เกินความคาดหมาย เกินความคาดหมายจังไรปฏิทั้งติปทั้งมาลัยต่างๆนี่ สรุป4มื้อมานี่น้อง หอบเงินกลับประเทศไทยเคิงล้านพี่น้อง เรตติ้งอยู่ญี่ปุ่นอุ๋งอิ๋ง ใช้ได้ครับไปครั้งแรกนี่ขนาดนี้ไปครั้งสองซ้ำใด แล้วก็ผมเชื่อว่าครั้งหน้า อาจจะมีไปต่างประเทศ ปีหน้าอาจจะมีแต่ประเทศใดเฮาถ้าติดตามกันอีกว่า ผู้บริหารวงเพื่อจะรับงานไปทั้งประเทศใด
ปุ่น
แต่รอบนี้อีหลาได้ไปญี่ปุ่น
หนึ่งสองสาม
กะ จากการเขาเบิ่งในคลิปนะพี่น้องเขาเบิ่งในคลิป
มือ
อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอุ๋งอิ๋งก็คือ
มือต้องจับขึ้นอย่างนี้
เสมอต้นเสมอปลายทั้งเสียงทั้งหยังมาตรฐานเดิมเป๊ะ
มือสาวญี่ปุ่น
พอกับเพาะเป๊ะคือเก่าน้องก็เฮ็ดโตคือเก่าบ่ได้ว่าสับไปดัดจริตจังใดเลย
ทำเหมือนเอามือมาจับอย่างนี้
เฮาก็มาส่องความน่ารักของน้องในเมื่อคลิปนี้
หนึ่งสอง
น้องใส่ชุดญี่ปุ่นครับผมใส่ชุดแบบเขาเอิ้นกัน ชุด ประจำชาติญี่ปุ่นหรือว่าชุดอีหยังที่คุ้มๆแล้วก็เห็นเฮาเห็นในญี่ปุ่นเนาะชุดลายดอกหยังเขาเอิ้นชุด
เดี๋ยวพ่อโจมา
น้องใส่กะน่ารักครับอุ๋งอิ๋งใส่แล้วน่ารักกะ เป็นตาฮักอีกแบบนึงแต่ว่าชุดมันอาจจะใหญ่ ก็คือซอยเข้าไปเป็นสาวญี่ปุ่นแหละพี่น้อง อุ๋งอิ๋งกลายเป็นสาวญี่ปุ่นไปเลยครับ แล้วก็ เพิ่นจะไปฝากไฟไปไฟเบิ่งบ่จักพี่น้องเพิ่นก็ไปเพิ่นก็แล่นติดๆแล่นกลับคืนนี่แต่ว่าผมเป็นก็เลยเอาความน่ารักของน้องเองมาเว้าพี่น้องฟังเพราะว่า ขึ้น งานเบิดแล้วครับขึ้นแล้วก็น้องจะเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้น้องก็ไปเที่ยวอยู่ครับเห็นเขาลงไเห็นในส่องใหญ่เพิ่นลงคลิปว่าน้องไปเที่ยวอยู่แล้วก็จะกลับ น่าจะวันที่11ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย น่าจะไป วันที่11ตอนเที่ยงกลับไปให้กำลังใจหรือไปให้ ท่ารับอยู่สนามบินตอน4 โมงแลงครับสนามบินสุวรรณภูมิ FC ผู้ใดจะไปกลับไปให้การต้อนรับน้องได้ครับว่าน้องกลับจากญี่ปุ่น วันที่11ตอนเที่ยงนะพี่น้องเนาะ กะพูดถึงเรตติ้งน้องอยู่ญี่ปุ่นกะ ถือว่า ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากครับ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งทิปทั้งมาลัยทั้งอย่าง ถือว่าไปเปิดตลาดให้ FC ทางญี่ปุ่นนี่ ถือว่าดีเกินคาดตามที่ผมเบิ่งนะครับ เพราะว่ามีการให้ FC ให้การต้อนรับ ทุกเวที ทุกเวทีนี่คือ ทั้งกลางแจ้ง ทั้งในร่มทั้งในตึก เต็มสมอง เต็มสมองครับ ตามที่เห็นล้นตลอดล้นล้นตลอดกับเป็นที่น่ายินดีใจครับบอสโจและอุ๋งอิ๋งครับน้องก็สามารถ ไปตีตลาดที่ญี่ปุ่นได้ครับ ไปตีตลาดญี่ปุ่นได้รอบหน้าเฮาถาเบิงว่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเพิ่นจะไปทัวร์คอนเสิร์ตไสแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องหม้องใดน้องก็ม่วนร้องหม้องใดน้องเป็นตาฮักเฮ็ดตัวใดน้องก็น่ารักทำตัวน่ารักเสมอครับอุ๋งอิ๋งเสียงมาตรฐานคือเก่าเสียงมาตรฐานอนาคตก็ราชินีหมอลำนี่เองครับพี่น้องครับก็คลิปนี้ผมยังไรก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนอกออนชอนครับช่องบ้านนอกอาจจะเอาอะไรนะเว้าอาจเอาว่าอาจจะบ่ม่วนเว้าอาจจะบ่ชัดหรือจังใดก็ขออภัยครับเป็นช่องใหม่ช่องบ้านนอกเป็นช่องใหม่ก็ติติงได้ครับควรเว้าไปใดควรเป็นจังใดก็ติติงได้เนาะแนะนำได้ครับแนะนำได้เพราะว่าบ้านนอกออนชอนก็นำเสนอพวกนี้เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งนำเสนอความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่าอุ๋งอิ๋งเป็นจังไดเคลื่อนไหวแนวใดตอนนี้น้องเคลื่อนไหวอยู่ญี่ปุ่นพี่น้องจังใดเมื่อน้องกลับมาเฮาสามารถบอกกันอีกว่าเป็นจังไดน้องลงเครื่องฮอดจักโมงแล้วเป็นจังไดต่อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้นักในการเฮ็ดคลิปครับบ้านนอกบ่ได้ออกไปหน้างานเพราะว่าบ้านนอกยังติดฉันมาแรกๆนี่บ่ลำมาละแวกใกล้ๆบ้านนอกก็อาจจะไปถ่ายหน้างานให้เบิ่งครับช่วงนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวการเล่าต่างๆ มาฝากพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ